เขาแต่งกันแล้วครับ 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 เขาแต่งกันแล้วครับ
ยังครับ
มันทำให้คน
รักมิวที่สุดในโลก
ยังไม่ดังเลย ขออีก
ในใจ ยังไง
รักมิวที่สุดในโลก
ก็คือความ
รักมิวที่สุดในโลก
จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
ประคองมือของน้องมิวขึ้นมานะคะ แล้วก็ค่อยๆบรรจงสวมแหวนเข้าที่นิ้วนาง
ไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป
ขอเสียงปรบมือให้กับ
ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ
มีแรง
จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา
ปกติแล้วนะคะแบบ
มาก
อย่างนั้นเนี่ยมีสิ่งที่ผมอิจฉามากๆคือเรื่องของ นิสัยของเขา อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมอยากเป็นแบบเขา เพราะว่า ผมรู้จักเพื่อนคนนี้มาดีนะครับแล้วก็ รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากเป็นเหมือนนั้นก็คือว่า วุฒิภาวะทางอารมณ์ของนั้นเนี่ย เป็นผู้ใหญ่มากๆ แล้วก็ ตั้งแต่ผมรู้จักเขามาผมไม่เคยเห็นเขาโมโหใครเลยผมไม่เคยเห็นเขาโกรธหรือว่ามีเรื่องกับใครเลย อันนี้คือสิ่งที่ต้องขอบคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่เลี้ยงลูกชายคนนี้มากๆนะครับแล้วก็ผมว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ นัทดูแลในสิ่งที่เป็นดีมากๆนะครับแล้วก็ ผู้หญิงคนนี้นะครับตั้งแต่วันที่ผมรู้จักนัทมา มีครอบผมอยากให้ทั้งคู่รักกันทุกวัน แม้ในวันที่ไม่เข้าใจครับขอบคุณมากครับผม อะไรนะหอมแก้ม ขอบคุณมากครับ
เธอรักกันจริง โอ้ ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงอายที่เธอคนเดียว จนตาย